ทำเนาะ ทำให้ ที่
ครับ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีประทักษิณเวียนเทียนรอบองค์พระสุวรรณเจดีย์พระบรมธาตุ
ก็ถ้า
วันนี้
เขาก็กินแล้ว
เดือน 9 เดือน 7 แรม 8 ค่ำนะครับ ตรงกับวันที่ 3 เดือนมิถุนายน 2568 นะครับ คณะศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทตลอดจนถึงนักท่องเที่ยวนะครับ ท่านมีความประสงค์อยากจะร่วมประทักษิณเวียนเทียนกับทางวัดพระธาตุดอยสุเทพ ขอเรียนเชิญเจริญพรในวันนี้
เจริญพร ขอเจริญพร
Yamahaṃ sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma.